ฮัลโหล อชิตาพาม่วนมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อชิตาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Stegna Beach นะคะ Stegna เป็นหมู่บ้านเล็กๆบนเกาะโรโดสในโดเดคานีส ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองโรโดสประมาณ สามสิบ กิโลเมตร บนชายฝั่งตะวันออกของเกาะ Stegna Beach อยู่ห่างจากหมู่บ้านอาร์ฮังเกโลส ประมาณ สาม กิโลเมตร ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่น้องพิงกี้เปิดร้านนวดแผนไทยอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ Stegna Beach แห่งนี้ไม่มีศูนย์การค้าใหญ่โต และไม่มีโรงแรมหรูหรา มีแต่เพียงอ่าวที่งดงาม น้ำทะเลที่ใสสะอาด และชายหาดที่มีทรายเม็ดเล็กๆ นุ่มละเอียด ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณได้เพลิดเพลิน และก็ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นคนรักความสงบ ต้องการหลีกเร้นจากฝูงชน และเมืองอันจอแจแล้ว ที่นี่ก็คงจะเปรียบเสมือนสวรรค์บนดินเล็กๆ ที่คุณจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง วันนี้น้องพิงกี้ได้พาอชิตามาเดินเล่นที่ชายหาดอันสวยงามแห่งนี้ และน้องพิงกี้ยังเล่าว่าที่ชายหาดแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่น้องพิงกี้ทำงานนวดอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมอนวดกระเป๋านั่นเอง ซึ่งเวลาที่ทำงานไปก็เสียวสันหลังไปนะคะ กลัวตำรวจจะมาจับ แล้วก็ถ้าหากตำรวจจับแล้วก็จะต้องเสียเงินค่าปรับ ซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากทีเดียวเลยค่ะ ปัจจุบันน้องพิงกี้ได้เปิดร้านนวดแผนไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังคงบุ๊กให้น้องพิงกี้มานวดที่ชายหาดนี้เช่นเดิม น้องพิงกี้จะเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูของผู้คนแถวนี้นะคะ เพราะนอกจากจะนวดแผนไทยแล้ว น้องพิงกี้ก็ยังทำอาหารไทยมาแบ่งให้กับคนแถวนี้ได้ทานได้ลิ้มรสอาหารไทยกันด้วย เรียกได้ว่าน้องพิงกี้เป็นสาวไทยคนเดียวที่ popular ที่สุดบนหาดนี้นะคะ ที่ไปไหนถ้าถามถึงพิงกี้แล้วก็แทบไม่มีใครที่ไม่รู้จักน้องพิงกี้เลยนะคะ วันนี้อชิตาได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เกาะโรโดส แล้วก็ได้ไปเยี่ยมน้องพิงกี้ที่ร้านนวดแผนไทยที่หมู่บ้านอาร์ฮังเกโลส ซึ่งน้องพิงกี้ก็เปิดร้านอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็น้องพิงกี้ก็ได้นวดบำบัดให้พี่ได้คลายปวดแขนเสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนั้นน้องพิงกี้ก็ชวนมาที่หาดแห่งนี้มาเดินเล่นนะคะ แล้วก็น้องก็ยังทำอาหารไทยมาให้ทานด้วยนะคะ มิโลสค็อกเทลบาร์เป็นบาร์เล็กๆที่อยู่ติดกับชายหาดสเต็กนา ซึ่งเป็นร้านที่คุ้นเคยกับครอบครัวของน้องพิงกี้เป็นอย่างดี และน้องพิงกี้ก็ได้ทำอาหารไทยมาให้ทุกคนในร้านได้ทานแล้วก็ติดอกติดใจในรสชาติของอาหารไทยไปตามๆกันนะคะ วันนี้เราก็มาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้ และยังสามารถนำอาหารไทยที่น้องพิงกี้ทำมาทานที่นี่ได้ด้วย ภายในร้านโล่งสะอาด บรรยากาศสบาย พนักงานในร้านยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง แล้วก็ดูแลลูกค้าได้อย่างดีมากๆ ต้องขอขอบคุณน้องพิงกี้นะคะ ที่ดูแลแล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดี และต้องขอจบคลิปนี้ด้วยการชนแก้วนะคะ แก้วแห่งความสุข แก้วแห่งมิตรภาพ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยาซาส อันเดียว